ว้าว ฝนหยุดแล้ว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  รู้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  รู้นี่ไงนี่นี่
เออ ว่าแต่เราวิ่งออกมาทำไมกันวะ
ฝนหยุดตกอย่างนี้ก็ต้องมาหาจิ้งหรีดสิวะ
เอ้าแล้วจะหาไปทำไมอ่ะ
ก็เอามาเลี้ยงดิเราคิดดูสิถ้าตอนเรานอนน่ะฟังเสียงจิ้งหรีดร้องอ่ะเราจะนอนหลับสบายขนาดไหนอ่ะ
โอ้ย
ใช่ไหมล่ะ
เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาก็ดูดิตรงทรายเนี่ยมันจะออกเป็นขุยๆหลุมๆเนี่ย
อ๋อ
เออ เออเออหาเลยหาเลยฮะ
อาร์ตฉันว่าแกพอเถอะนะเดี๋ยวฉันขุดเองก็ได้
เออเออเออ โด
ฮะ
พอเหอะ
ทำไมวะเรายังไม่เจอเลย
อืมฉันว่าเราไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่าเหอะไปเฮ้ยเราไปทางนู้นป่ะ เฮ้ยไอ้โดตรงนี้เหมือนมีรูตัวว่ะเอาตรงนี้แหละ
อ่า
ตรงนี้แน่นอนเลยว่ะโด
เออ
มีแน่
เออหาไปเออขุดเข้าไป
เออ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยโดเจอแล้วว่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหนโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหหยิบมาเลย
โอ้
โอ้ยอย่างเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยอาร์ตทำไม
ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่กันเป็นครอบครัวเลยอะดูดิ
เออดูดิโอ้ยอย่างเยอะเลย
เออออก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 โดโดออกไปแล้ว
อันนี้นี่จับอยู่จับอยู่จับอยู่
เอามานี่นี่นี่เฮ้ย
เออโอ้ย
โอ้ยได้แล้วเว้ย ไอเสือเพนด้วย
อาร์ตเอามาดูหน่อย
เออ
โอ้โห
ดิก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 โอ้
เฮ้ยอาร์ตขอเล่นบ้างดิ
เอาไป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 
เออ ดูดู
คนน่ารักอ่ะ
เออ โอ้ย
เฮ้ยโดฉันว่าถ้าเลี้ยงข้างนอกแบบเนี้ย
เออ
เลี้ยงลำบากแน่เลยให้เขาอยู่ข้างในไหม
เออ เออก็ดีนะก็ดี
เขาจะได้อยู่กับครอบครัวเขาเออ
เอออย่างนี้แหละ
จะได้มีเพื่อนเล่นด้วยเนาะ
เฮ้ยอาร์ตว่าแต่มันกินอะไรอ่ะ
อืมฉันเห็นว่ามันกินผักนะ
โอ้
เฮ้ยใช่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 
เฮ้ยงั้นไปเอาแม่กินดีกว่าเออ
เออ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เออ เฮ้ย
นี่ มาแล้วผัก
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เออเลยเลยเลย
นี่นะอาจีกินนะกินนะ
อ่ะอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
เออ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 ยังไม่อิ่มมีหลายตัว กินใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ด้วยโดดด้วย
อุ้ย โดดด้วยเฮ้ยอาร์ตแล้วเราจะไปเลี้ยงที่ไหนดีอ่ะ
เฮ้ยก็ต้องเลี้ยงในห้องอยู่แล้วดิวะ ตอนกลางคืนอ่ะเขาจะได้ส่งเสียงจิ๊ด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 กล่อมเรานอนไง
อ๋อ โอ้ย โอ้ย เราจะเอามันมาวางไว้ไหนดีเนี่ย
เราก็เอาไว้ตรงข้างๆนี่ดิตอนกลางคืนน่ะน้องเขาก็จะได้จิ๊ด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 ข้างหูเราไง เราจะได้หลับสบายไง
อ๋อเอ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 อก็ได้ก็ได้
นอนดีกว่า โอ้ยเมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลยอะได้ยินเสียงน้องจิ้งหรีดร้องจิ๊ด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 ฝันดีเป็นว่าเล่นเลย
อาร์ต
ฮะ
นี่มันผ่านไปแค่คืนเดียวนะทำไมมันเยอะขึ้นอ่ะ
อืมฉันว่ามันก็ดีนะผ่านไปแค่คืนเดียวเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้แหละงั้นเรามานอนดีกว่าไหม
แต่ไม่นี่มันตอนกลางวันอยู่เลยนะ
อืมก็นอนกลางวันไงโอ้โหพอคิดแบบนี้ไงแกถึงที่โง่ดักดานน่ะ เฮ้ยไปเอาหมอนมา
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ เอ้าเอาหมอนไป นอนไหวเลยไหม
เราหลับไปตอนไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้ โคตรเยอะเลยอ่ะเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยเว้ยโอ้ย
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยดูดิ
โอ้ เฮ้ยเยอะจริงด้วยอ่ะ
เออโคตรเยอะ
เฮ้ย อาร์ตแต่ให้มันมีเยอะกว่านี้อีกอ่ะ
ก็คงต้องนอนต่อแหละแต่ตอนเนี้ยฉันนอนเต็มอิ่มแล้ว
อืม อาร์ตรออยู่นี่แป๊บนะ
เออ เฮ้ยไอโดแกเอาไม้กระโดดมาทำไมวะ
ฉันจะทำให้แกหลับนะสิ หลับเต็มตื่นซะ
ว้าว ไอ้มันจิ้งหรีดมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เสียงดังอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้อาร์ต เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ฉันไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยเจ็บเลยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมดีอะเรา
แกนอนอ้าปากใช่ไหมเลยทำรังในปากแกอะ
ฉันไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้
เอาไงดีอะเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อยู่แล้ว
ไปรอด้วยรอด้วย